คลิป ยี่สิบเอ็ด วัน กฎแรงดึงดูด เปลี่ยนชีวิตด้วยพลังความคิด วันที่ หก ค่ะ วันที่ หก นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง จงขอบคุณสิ่งที่มี และคุณจะดึงดูดสิ่งที่อยากได้ค่ะ ความรู้สึกขอบคุณ คือพลังแม่เหล็กที่ดึงดูดปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตคุณ แทนที่จะโฟกัสในสิ่งที่คุณยังไม่มี ลองมองสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วรอบตัว บ้านที่ให้คุณพักพิงอาหารที่คุณได้กิน คนที่ยังรักคุณอยู่ รถที่คุณได้ขับในทุกวัน โทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่ก็ขอบคุณได้นะคะ ลองพูดขอบคุณออกมาดังๆทุกวันนะคะ เพราะทุกครั้งที่คุณพูดขอบคุณ คุณกำลังส่งสัญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์ออกไป และจักรวาลจะตอบกลับด้วยของขวัญที่มากกว่าที่คุณคาดคิดไว้เสมอค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ วันนี้เป็นวันที่หกแล้ว เราจะเดินไปด้วยกันจากวันแรกถึงวันสุดท้าย แล้วเราจะมาดูกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปมากมายขนาดไหนค่ะ แล้วมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ